เรื่องอะไรขึ้นมีนักเลงมาหาเรื่องลูกค้าในคลับครับโทรแจ้งตำรวจเลยแจ้งมาเลยตำรวจไม่กลัวเว้ยพวกคุณต้องการอะไรถึงมาหาเรื่องที่คลับมึงเป็นเจ้าของคลับนี้ใช่ไหมใช่ใช่งั้นก็ช่วยอยู่ให้มันสงบสงบหน่อยนะเว้ยอย่าขยันด้วยความตีนใครเขากูพอจะรู้แล้วว่าใครส่งพวกมึงมา

はい。 คุณก็วินคุณกวินคุณรู้ยเวินเฮ้ยวิน,วนเป็นไงบ้างวินค,คุณอวนะคุณาเร้ายังไงเี่ยคะคุณอเรียบร้อยครับท่านตายไหมไม่ครับดีอย่าให้มันตายนะแค่ให้เจ็บก็บพอกูจะได้ขยี่ต่อให้สนุก ทีนี้พวกมันจะได้รู้สึกทีว่าถ้ากูอยากได้ผู้หญิงคนไหนก็อย่าเสือกมาขว้ากูอีกจ้านุก้าวเอ๋ยไไว้ให้แม่กา คุณวีครับที่ขับเกิดเรื่องครับฮะเกิดอะไรขึ้นคุณกวินมีเรื่องกับลูกค้าครับกวินเป็นอะไรหรือเปล่าคุณกวินบาดเจ็บครับเพราะไปช่วยนาบีตอนนี้อยู่โรงพยาบาลมมมมมมีเ่อนนลลใใชชไไหมไมไห,หััจ